เฮ้ยได้ไปมันขึ้นจังไดนี่มันก็เป็นจอแบบนี้เรา
มันขึ้นยายเปิดกล้องก่อนสิ
เปิดแล้วเนี่ย
ไม่ขึ้น
ขึ้นยัง
เอ้าทำไมยายเป็นกล้องกล้องอันเล็กๆอ่ะ
อ๋อ กล้องฉันก็หน่อยแท้ อู้บ่เปะเอาซะเลย ใส่แล้วล่ะ
พี่ออมสินบอกว่ายายต้องไปไลฟ์ของยายด้วยแล้วก็เชิญมา battle กันอะไรไม่รู้
อู้ยอย่างละแบททงแบทเทิล
เอาไม่เอาไม่ย้ายย้ายออกย้ายออกแล้วย้ายกลับไปไลฟ์ของยาย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เออเดี๋ยวเดี๋ยวตั้งหลักใหม่ก่อน สิออกจังได
ออกก่อนออกก่อน
เดี๋ยวหาหม่องออกอยู่
กดกากบาทออก
เออโอเค
เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งก่อนนะคะ เดี๋ยวรอยายเขาก่อนแป๊บหนึ่ง มันต้องทำยังไงอ่ะ มันถึงจะเป็น จอใหญ่สองอัน อืม อืม Sorry
Τι έγινε;
ออกไงอ่ะ เอ๋
Καλησπέρα.
เออ ยาย โอ้ยเนาะ อืม ทำไงวะ อืม นี่ไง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  นี่ไงนี่ไงนี่ไงได้แน่ได้ ได้แล้วยายเมื่อกี้หนูไปไลฟ์กับใครก็ไม่รู้ <laughs> หนูกดมั่ว
ฉันฉันน่ะกำลังถามคนที่เขามาเบิงว่าฉันต้องไปกดตรงไหนฉันก็เห็นเธอกดมาพอดีว่าซ่านฉันก็เลยกดรับอู้ได้ที่สุดแล้วก็ได้แล้ว
เฮ้ย ในที่สุดเราก็ทำได้
ได้ ยิ่งบ่ค่อยได้ไล่อยู่ บ่เคยไล่ด้วยซ้ำ
จริง
ไล่แบบไล่แบบกับคนอื่นสิบ่เคยเลยเด้
อยากมีความสามารถดีดกีตาร์ร้องเพลงอะ
ไปทำกับข้าวให้มันแซ่บก่อน
ป้าคือดูถูกแต่ หามาอีกหามาอีก
ก็บอกว่ากินข้าวกินข้าวแต่ว่าไม่ได้บอกว่ามันอร่อยไหม
เปียว เปียวซอเข้ามาอีก
โอ้ย มื้อนี้อยากสิบอกทุกคนว่านางอยากไลฟ์สด เพราะว่าหยัง <laughs> เพราะว่าแต่งตัวสวย แต่ว่าบ่สงสารคนอื่นน่ะบ่สงสารคนมานำอ่ะ
ยายก็สวยอยู่แล้วไง
มันแน่มันมันก็แน่อยู่แล้ว
ก็พี่แววเนาะ มันกับทีหนึ่งอ่ะ
เห็นบ่นี่พี่แววก็ทำท่าหนาวเฉยๆที่จริงมันก็ไม่ได้หนาวเวอร์อะไรหรอก
อืม พอมาไลฟ์ก็ไม่รู้จะพูดอะไรนะ
มันเป็นมันเป็นอันนั่นติมันเป็นเสื้ออันนี้เหรอ อันนี้มาซื้อที่นี่เหรอชุดนี้น่ะ
อืมห่อมาจากไทย
ว้าว เชื่อไหมว่าพี่แววไม่เอาเสื้อผ้าเที่ยวมาสักชุดเลย เอามาแต่เสื้อผ้าซ้อม สรุปไม่ได้ใช้ของตัวเองค่ะ ต้องใช้กับทีม
ของหนูก็ต้องใช้กับ
เสื้อเที่ยวแล้วก็มาซื้อที่นี่แล้วเนาะ
โอ้โห สองวันหมดห้าหมื่นแล้วมั้งหนู
ห้าหมื่นไทยหรือห้าหมื่นเยน
ห้าหมื่นไทย
หนักก็ย้ายอยู่
หยอกหยอกไม่ถึงหรอก ประมาณสี่หมื่นเก้า
<laughs> อีกนิดเดียว เออ แล้วคนที่เข้าไปดูเธอมันจะเห็นฉันด้วยไหม
เห็นก็เห็นเป็นอันนี้ไงเป็นจอสองอันอะ ที่เราพยายามทำกันอะ
เธอเธอแม่แจ๋วบอกว่าเอาชุดบ่ค่าสิหอบไปฝาก โอ้ยโอ้ยโอ้ยบ่ต้องหอบมาแม่ เดี๋ยวซื้ออยู่นี่เดี๋ยวมันหอบกลับบ่ได้อะ
สิซื้อไม่จ้าว่าเป็นหยัง
เดี๋ยวเวลากลับเฮากลับบ่เบิด
หนู หนูหอบเสื้อผ้ามาเพราะว่าหนูกะจะไม่ซื้อที่ไหนได้มาวันแรกซื้อเลย ยังออกไปสามเก่ากับหอมองช้อปปิ้งเลยเนี่ย
อุ้ยขิงไปอีก บ่สงสารคนอยู่ไกลแบบห่างเนาะ
ว่าได้ขิง เล่าสู่กันฟัง
เออมีแต่คนถามว่าเธอแข่งเมื่อใดนี่
ไม่รู้เหมือนกัน
บ่มีค่ะ ไม่รู้เหมือนกัน
ว่างเหงาไม่รู้จะกินข้าวกับอะไร
เออ ถ้าเธอมาแข่งที่ฟุกุโอกะถ้าฉันว่างฉันก็จะไปดูนะ
มี อาทิตย์ อาทิตย์วันที่ห้า
วันที่ห้าใด
ห้าห้าพฤศจิกา
เดือนหน้านี่นะ
แมนไปแข่งเมืองอย่างบุอยู่ไกลๆกับ ฟุกุโอกะล่ะ
ฟุกุโอกะ
หนูแข่งแบบ เช่นอาอาทิตย์นี้แข่งสองครั้งอาทิตย์หน้าแข่งครั้งเดียวอาทิตย์หน้าแข่งแข่งครั้งเดียวแล้วก็อาทิตย์ต่อไปแข่งสองครั้งอะไรเงี้ยมันไม่ใช่สองครั้งทุกอาทิตย์เหมือนดิวิชั่นหนึ่งนะ
อืม แล้วทั้งหมดมันกี่แมตช์
น่าจะน่าจะน้อยกว่าดิวิชั่นหนึ่ง
อันนี้ใช้ฟิลเตอร์ไหมเนี่ย อู้ยเพิ่นก็สิว่าเพิ่นสวยแบบหน้าสดเนาะ